ผักเคลตัวนี้นะครับเรียกว่าเป็นราชินีแห่งผักนะครับ เพื่อนๆเนี่ยถ้าอยากเก็บผักเคลเนี่ยวิธีการเก็บนะครับ เราจะเด็ดใบล่างนะครับ กรอบมากใบเคลที่ผมปลูกนะครับ เพราะมันเป็นอินทรีย์นะครับเนี่ย แล้วนำไปประกอบอาหารอะไรได้บ้างนะครับ อยากให้พี่ๆนะครับ ลองพิมพ์บอกไว้หน่อยเผื่อคนที่กำลังสนใจปลูกเคลนะครับ จะได้องค์ความรู้นะครับ หรือว่ามีแรงบันดาลใจในการปลูกเคลนะครับ เพราะตัวนี้คือราชินีแห่งผัก ปลูกในกระถางหรือในถุงปลูกแบบนี้นะครับทำยังไงให้เขาเจริญเติบโตได้สวยงามแบบนี้ ทั้งที่ผมดูแลง่ายๆนะครับ แล้วในพื้นที่ที่โดนแดดเต็มวันนะครับ ต้นเขาก็สามารถนะครับเจริญเติบโตได้ไม่เหี่ยวเลยนะครับ เพราะมีคุณสมบัติในเรื่องของถุงปลูกที่ดีนะครับ เพราะว่ามันระบายน้ำช้า รวมไปถึงถ้าใครที่มีพื้นที่แดดไม่เต็มวันนะครับ ขอให้โดนแดดสี่ชั่วโมงก็สามารถปลูกผักชนิดนี้แล้วนะครับ ต้นเคลที่ใหญ่สมบูรณ์นะครับ ล้วนแล้วมาจากต้นเคลเล็กๆแบบนี้ ต้นเคลนะครับสามารถขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด อันนี้ผมใช้เมล็ดนะครับ หยอดลงไปหนึ่งเมล็ดนะฮะ อายุนะครับการเพาะตรงนี้ก็ประมาณสัก สี่สิบ วันจะได้ต้นประมาณนี้นะครับ ก็คือดูแลตามธรรมชาติถ้าเร่งนะครับ สามสิบ วันอาจจะได้เท่านี้ ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการดูแลด้วยนะครับ ผมประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ วันนะครับ แต่ถ้าใครต้องการที่จะขยายพันธุ์ด้วยการปักชำนะครับ ต้นผักเคลทั้งไดโนเสาร์และผักเคลใบหงิกแบบเนี้ยนะฮะ ก็สามารถนำกิ่งมาปักชำได้ง่ายๆเลยนะครับ ขั้นตอนการเตรียมดินนะครับ นี่ตรงนี้นะครับจะเป็นดินที่ผมสะสมไว้ปลูกผักในถุงต่างๆนะครับ ส่วนผสมในนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีดินเก่านะครับที่เราปลูกพืชอยู่แล้วนะครับ นำมาผสมในกระบะผสมปูนนะครับ หรือในกระมังเล็ก ก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะผสมน้อยผสมเยอะ ผมผสมทีละกระบะผสมปูนนะครับ จะมีดินเก่านะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๋ยหมัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ถ้าใครไม่มีปุ๋ยหมักนะครับ ก็สามารถใช้ปุ๋ยคอกนะครับ ลงไปอีกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นแกลบเผานะครับ หรือแกลบดำนั่นแหละครับ ก็ใส่ลงไป แล้วมาหมักต่ออีกประมาณสัก สิบห้า วันก็สามารถปลูกได้แล้ว แต่ในกรณีที่ใครใช้แกลบดิบนะครับ ใหม่ๆอยู่ คุณต้องหมักอย่างน้อย สองถึงสาม เดือน ค่อยนำมาใช้นะครับ ไม่งั้นจะเกิดโทษ เพราะอะไรนะครับ อ่า แกลบ แกลบนะครับ ที่มันดิบอยู่เนี่ย เวลาที่มันจะย่อยตัวเองเนี่ย มันจะดึงไนโตรเจนรอบๆแถวนั้นนะครับ เข้ามาย่อยตัวเองก่อน และการย่อยมันจะเกิดกระบวนการร้อนนะครับ มีความร้อนเกิดขึ้น ทำให้รากพืชนะครับ โดนแล้วมันจะเหลือง มันจะแกลน อย่างที่คนปลูกแล้ว เฮ้ย ใช้แกลบดิบ แล้วทำไมมันไม่โต มันเหลือง มันแกลน ก็เพราะเหตุผลนี้นะครับ เตรียมถุงปลูกนะครับ จะเป็น แปดคูณสิบห้า ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ หรือจะทีเดียวจบแบบนี้นะครับ สิบคูณยี่สิบ นะครับ ของถุงปลูกแสนดี ก็สามารถเตรียมมาได้เลยนะครับครับ และคุณสมบัติของถุงปลูกแสนดีนะครับ สังเกตไหมครับว่าก้นถุงจะไม่เจาะรู แต่น้ำนะครับสามารถระบายน้ำได้เดี๋ยว เห็นไหมครับ ผมเอาน้ำนะครับเข้าไปเนี่ยเขาจะสามารถไหลผ่านได้ แต่กากตะกอนนะครับที่มันเป็นแร่ธาตุอาหารนะครับของปุ๋ยหมักของเราจะไม่ไหลออกมานะครับ จึงทำให้การปลูกพืชของเรานะครับ เจริญเติบโตได้ง่ายมากๆ เพราะว่าโครงสร้างของถุงปลูกแสนดีเนี่ยมันมีการระบายอากาศได้รอบๆถุงเลย รวมไปถึงนะครับ ตรงก้นถุงนะครับ มันจะไม่ได้เจาะรูใหญ่ทำให้เศษ สารอาหารที่จะเป็นเกิดอยู่กับพืชนะครับ หลุดไหลออกไปนะครับ เราก็ตักลงไปได้เลยครับ แต่ถ้าเป็นวัสดุปลูกของเราที่ผมแนะนำไปนะครับ อยู่ในชั้นดินแล้วนะครับ น้ำจะไม่ได้ซึมไหลแบบเมื่อสักครู่นะครับ เขาจะซึมออกอย่างช้าๆนะครับ จึงทำให้ความชื้นสะสมในถุงนะครับ สูงมากกว่ากระถางหรือถุงปลูกปกติ จึงทำให้เขามีความชุ่มชื้นสูง แม้กระทั่งในตอนนี้ฤดูร้อนนะครับแล้งนะฮะ เขาก็ยังสามารถนะครับทรงตัวในฤดูร้อนๆแบบนี้ได้ง่ายๆเลยครับ และสำหรับเกษตรอินทรีย์นะครับ ที่ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีเลยเนี่ย ขั้นตอนในการหมักดินเนี่ยผมมองว่าสำคัญมากนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาหมักและอยากปลูกในวันนั้นนะครับ ในการเร่งของเขาก็คือเราจะรดน้ำนะครับ ผ่านถุงถ้าเราไม่ได้หมักดินนะครับ หรือเป็นปุ๋ยคอกที่ยังไม่แน่ใจว่ามันหมดความร้อนหรือยังนะครับ หรือว่ามันสามารถใช้ได้ชัวร์ๆหรือยังนะครับ ให้คุณเติมดินเข้าไปเต็มแบบนี้นะครับ ถ้าคุณไม่ได้หมักดินนะ รดน้ำเช้าเย็นเลยนะครับรดน้ำเช้าเย็นเลย หรือเช้าอย่างเดียวก็ได้ทำให้นะครับ ดินเขาเนี่ยจะคลายความร้อนนะครับ และเกิดกระบวนการหมักนะครับทำให้เราปลูกพืชแล้วรากพืชนะครับ ไม่โดนทำร้ายด้วยความร้อนนะครับ จะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าเราไม่หมักนะครับ เป็นปุ๋ยคอกที่ใหม่อยู่ ยังไม่หมดแก๊สยังไม่หมดความร้อนนะครับ หลายคนจะบอกว่ามันเค็มนั่นแหละครับ แต่จริงๆแล้วก็คือมันยังไม่ถูกหมักย่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเอาจริงๆอ่ะ ถ้าปุ๋ยหมักนะครับ ที่หมักเสร็จแล้วเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย ถ้าหมักจนเย็นแล้ว เราเอาพืชมาปลูกนะครับ มันไม่เหลือง มันไม่แกน มันไม่เค็มแน่นอนครับ แต่สิ่งที่มันเกิดก็คือมันมีก๊าซ มีความร้อนอยู่นะครับ นั่นแหละที่เราเรียกมันเค็มครับ หลังจากนั้นนะครับ เราเติมดินเข้าไปเนี่ย ไม่ต้องจนล้นถุงนะครับ เอาแค่เต็มเท่านี้พอ เพราะว่าในถุงปลูกแสนดีเนี่ย หรือในกระถางก็แล้วแต่ เราจะเว้นช่องว่างเวลารดน้ำนะครับ มันจะกักเก็บน้ำบริเวณนี้แล้วค่อยๆซึมลงไปนะครับ รวมไปถึงถ้าเราอยากเติมปุ๋ยหมักนะครับ ก็ใส่บริเวณรอบๆโคนต้นได้เลย มันจะมีพื้นที่เหลือนะครับ และการปลูกพืชชนิดนี้นะครับ ไม่ต้องปลูกลึกเหมือนการปลูกมะเขือเทศนะครับ เอาแค่ เลยคอดินเก่ามานิดเดียวนะครับ หรือเสมอคอดินนะครับ ถ้าเป็นมะเขือเทศสามารถปลูกลงลึกได้เลย เพราะว่าเขาจะมีรากที่เป็นขน อ่า ขออภัยครับเขามีลำต้นที่เป็นขน และขนของลำต้นมะเขือเทศเขาสามารถแตกรากอากาศออกมาได้หมดเลยนะครับ นี่นะฮะ ใส่ประมาณนี้ และเมื่อเราย้ายถุงปลูกนะครับ หลังจากนี้นะครับ จะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ไวมากๆนะครับ อีกประมาณสักหนึ่งเดือนเนี่ยเราก็สามารถเก็บทานได้แล้วนะครับ แล้วในครั้งแรกในการเพาะปลูกทุกครั้งนะครับ ให้เราลดน้ำเปล่าตามเยอะๆเลยนะครับ หลายคนลดแค่นิดเดียว แล้วคิดว่ามันเปียกไม่ใช่นะครับ มันจะซึมไม่ทั่วถุงนะครับ จึงทำให้ขั้นตอนนี้หลายๆคนพลาดนะครับ ลดไปให้เปียกให้แฉะได้เลย รากไม่เน่า โรคไม่เน่าแน่นอนนะครับ ไม่ต้องใช้ไตรโคเดอร์มาเลยก็ได้ เพราะว่าด้วยระบบการปลูกนะครับ สภาวะสิ่งแวดล้อมของมันเนี่ย มันจะยกสูงนะครับ เหนือดินอยู่แล้วนะครับ จึงทำให้การระบายน้ำนะครับ ดี ระบบรากนะครับจะไม่เน่านะครับ หรือว่าการเหี่ยวเขียวจะเป็นน้อยมากนะครับ ถ้าใช้ถุงปลูกแสนดีนะครับ แต่ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วสนใจนะครับ อยากได้ถุงปลูกแสนดีไว้ใช้งานเนี่ย มีทั้งหมดสี่ขนาดนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ก็สามารถกดเลือกดูนะครับ ตรงที่ตะกร้านะครับ ซ้ายมือได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ กับวิธีการปลูกเคลในถุงปลูกแบบง่ายๆ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีครับ